นะเห็นแล้วว่าบ้านเราประเทศของเรานะครับในเฉพาะโดยเฉพาะทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ยมีแนวทางในการพัฒนานะครับในหลายๆมิติเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ผมจำได้ผมเคยพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะครับบอกว่าเอ้ยเรามีการพัฒนาด้านแหล่งท่องเที่ยวนะมีมาตรฐานหก ห้าสิบหกมาตรฐานโอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะฮะคราวนี้เรายังไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องของตัวบุคลากรกันเลยครับตัวบุคลากรก็เป็นตัวจักรสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับเรามีแนวทางการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของเราอย่างไรบ้างครับคุณวิชนีครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวนะคะ ในส่วนของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ทำในในหลายมิติที่คือถ้าจะคุยบอกว่าให้สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านรองเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วในเรื่องของการพัฒนามาตรฐานด้านการท่องเที่ยวนะคะ
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการพัฒนามาตรฐานมีเรื่องของการพัฒนามาตรฐานที่พักด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
อืม ฮะใช่
ตัวมาตรฐานที่พักเอง เพื่อให้สอดรับสอดคล้องกันนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของการพัฒนาตัวมาตรฐานที่พักแล้วเนี่ย ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
ครับ
กับที่พักก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ครับผม
ในส่วนตรงนี้ค่ะ ใน ใน ในช่วงปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ
ครับผม
กรมการท่องเที่ยวก็มีการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะบุคลากรในที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่พัก
อื
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะคะ
ม ครับ
อ่า พนักงานต้อนรับส่วนหน้านะคะ
ครับ
อ่า ผู้ประกอบอาหารหรือว่า
ครับ
อ่า แผนกอาหารและเครื่องดื่มหรือเราเรียกว่า เอฟ แอนด์ บี ในโรงแรมเนี้ยค่ะ
ครับผม
เราก็ได้มีการพัฒนาจัดการอบรม
อ
นะคะ ยกระดับืศักยภาพการให้บริการนะคะ
ม ครับ ครับครับ
ในส่วนของผู้ประกอบการตรงนี้ค่ะ
ครับครับการจัดอบรมแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราเราจัดอบรมโดยที่คำนึงถึงด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลักไหมครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของตัว อ่า ต้อง ต้องเรียกว่าอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางของอาเซียนน่ะนะคะ
อืมอืมๆ
ที่ได้มีการจัดทำตัว อ่า สมรรถ สมรรถนะนะคะของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของอาเซียนเอาไว้เนี่ย
ครับครับ ครับ
กรมก็ได้นำส่วนตรงนั้นนะคะ ที่เป็นสมรรถนะขั้นพื้นฐานที่ควรจะมี
อื
ในการให้บริการเนี่ย
ม
มาพัฒนาเป็นหลักสูตรนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จัดการอบรมให้กับ อ่า บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับที่พัก
ครับ
โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสามหัวข้อที่เราเน้นในเรื่องของการ ในเรื่องของการอบรมนะคะก็ในเรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของการรักษาคุณภาพบริการลูกค้าหรือว่าผู้เข้าพัก
ครับผม ครับครับ
นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติตามขั้นตอนอาชี อ่า อาชีวอนามัยและความปลอดภัย
ครับผม
นะคะเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการรักษาความรู้ในอุตสาหกรรมการให้บริการ
ครับ อื
นะคะ ในค่ะ
ม
ในแต่ละหัวข้อถามว่าทำไมเราถึงเลือกสามหัวข้อนี้
ครับ
นะคะ กรมก็มองว่าในเรื่องของการให้บริการ อ่า ลูกค้าเนี่ย ต่อให้เรา อ่า ไทย Hospitality เนี่ยดีมากแค่ไหนอย่างไรแล้วเนี่ย อ่า การที่จะ maintain คุณภาพไว้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ บางทีทำไปนานๆก็อาจจะคุ้นชินลืมเผลอไป
อืม อืมครับ
นะคะ
ๆ
ก็มาอบรมทบทวนยกระดับ
ครับ ครับ
สมรรถนะกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของอีกหัวข้อเรื่องของการปฏิบัติตามขั้นตอน อ่า อาชีวอนามัยและความปลอดภัยเนี่ยวันนี้เรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันในทุกๆมิติทุกๆเรื่องทุกๆที่เลยใช่ไหมคะ
อื ม ครับครับผม
เพราะฉะนั้นบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบการในสถานในที่พักอะค่ะ ก็ควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ
ครับครับ
อ่า อ่า อาชีวอนามัยเนี่ยรวมถึงตัวเขาเองด้วยเขาต้องดูแลตัวเขาเองยังไง
อืม
การตรวจสุขภาพตัวเองก่อนที่จะไปให้บริการคนอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ในรายละเอียดเหล่านั้นค่ะ
ครับผม
อ่าส่วนในเรื่องของการรักษาความรู้ในอุตสาหกรรมการให้บริการในวันนี้บุคลากรของเราเอง
อืม
อ่า ก็ควรที่จะต้องศึกษาว่าเทรนด์ต่างๆ แนวโน้มต่างๆที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในหัวข้อตรงที่เราให้การอบรมตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า องค์ความรู้นะคะ ที่ควรทราบนะคะ
อืม ครับครับ
กฎกติกามารยาทต่างๆ จรรยาบรรณอะไรเหล่านี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบ
ครับ
อ่า ผู้ประกอบการควรทราบค่ะ
อืม ครับ จริง ๆ อย่างที่คุณวิชนีได้อธิบายให้เราได้รับทราบกันเนี่ยนะครับ ผมมองเห็นภาพเลยว่าจริง ๆ แล้วความต้องการของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาบุคลากรที่เขาเรียกว่ามีความหลากหลาย ให้มีมาตรฐานซึ่งเป็นที่ยอมรับของระดับสากลนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรียนถามอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วด้วยระดับของ อ่า คนที่ให้บริการเนี่ยอาจจะมีหลายระดับหน่อยนะครับ คราวนี้เรา
ค่ะ
เรา เอ่อ มีการแบ่งเป็น tier ด้วยไหมครับว่า เฮ้ย ถ้าให้การบริการในลักษณะแบบนี้ หรือในธุรกิจนี้ควรจะถึงมาตรฐานตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ หรือว่าเราใช้มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับในการที่จะพัฒนาให้บุคลากรที่อยู่ในแต่ละ อ่า ธุรกิจโฆษ อ่า ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยได้ ได้ ได้มีมาตรฐานเดียวกันไปเลย หรือเรา เราต้อง ต้องมองข้อจำกัดแตกต่างเหล่านี้ด้วยไหมครับ
อย่าง อย่างที่เรียนเบื้องต้นนะคะ อย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา
ครับ
เราทำเฉพาะใน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่พักหรือโรงแรมนะคะ
อืมครับ
ในส่วนที่เราทำเนี่ย เราทำสมรรถนะขั้นพื้นฐาน
ๆอื
หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหนก็ตามสมรรถนะเนี่ยเป็นสมรรถนะที่บุค-
ม
บุคลากรทุกคนควรจะมีเหมือนกันทราบเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะอันนี้เราทำเรื่อง คือก่อนที่เราจะกระโดดไป advance เราทำความเข้าใจให้เท่ากันก่อนให้ตรงกันก่อนอ่า
อืม ๆพื้นฐานก่อนอา ปูพื้นฐานอา นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือเนี่ย ตรงนี้แหละที่ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ทุกคนควรมีอยู่แล้ว คราวนี้แต่ละคนจะขยับขึ้นไปถึงขนาดไหนเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนแล้ว อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะคือ
อื
คือเราเริ่ม
ม
เริ่มต้นให้เท่ากันก่อน
ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราทำกันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีตัวมาตรฐานไปจับ
อืม ครับ
ทำอาจจะไม่ชัดเจน คือทำไปเรื่อยๆ เราอาจจะยัง อ่ะ อันนี้เป็นทำด้วยความคุ้นชิน
อื
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าพอเราอบรมก็เรียกว่า
มครับๆ
ปกให้เข้ามาอยู่ในกรอบให้เข้าใจตรงกันปฏิบัติในลักษณะเดียวกันอะไรอย่างนี้มีความเข้าใจในแบบรูปแบบเดียวกันค่ะ
อ๋อ ครับ ๆ พอเราได้มีการจัดอบรมในลักษณะนี้นะครับ ทางกรมการท่องเที่ยวได้มีการประเมิน เฮ้ย มันมีความตื่นตัวของ ของกลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องการนำเอาบุคลากรที่เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวเข้ามาร่วมอบรมกับเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ คุณวิชนีครับ
ค่ะก็ในในรอบปีที่ผ่านมานะคะที่เราที่เราจัดการอบรมไปในหกพื้นที่เนี่ยก็ได้รับผลตอบรับที่ดี
ครับ
นะคะ
ครับ
ในในทุกๆพื้นที่เรียนว่าบางทีข้อจำกัดของเราคือเรื่องของงบประมาณในการที่เราจะเปิดรับคนเข้ามาอบรมกับเราอะค่ะ
อืม ครับ
อาจจะอาจจะแบบว่าคนอยากมาอบรมมากกว่า
อื
ศักยภาพที่เราจะ
ม <chuckles> รับได
รับได้
้เออ
ใช่ค่ะแต่แต่แต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นปัญหานะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าท่านยังอยากเรียนเนี่ยเราก็มีการจัดให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าไปอบรมหรือหรือค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ที่ตัวเว็บไซต์นะคะ
ครับ ๆ
หรือตัวตัวออนหลักสูตรออนไลน์ที่เราทำไว้ในเว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยวเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
อ่าค่ะ
มันก็เหมือนกับการเรียนคอร์สหลักสูตรออนไลน์ทั่ว ๆ ไปเลยนะ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการที่จะเข้าไปอยู่ตรงคอร์สไหน
ใช่ค่ะ
หลักสูตรไหนก็เข้าไปดูได้เลย ศึกษาได้เลย
ใช่ค่ะคือหมายความว่าคือคือเราคือบางท่านอาจจะบอกอุ๊ยทำงานอยู่มาอบรมไม่ได้
อืม ๆ ๆครับ
อ่าวันนี้กลับบ้านไปตอนเย็นๆว่างๆอะค่ะลองเข้าไปที่ที่เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยวก็ได้นะคะเข้าไปที่
ๆ ๆ อื ม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูนะคะ
ครับ
ดี โอ ที
ครับ
Academy นะคะ
ครับ
dot d dot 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 go dot th อาจจะฟังดูยากนิดนึงยาวๆนิดนึงแต่เข้าไปที่เว็บไซต์กรมการท่องเที่ยวอะค่ะเรามีตัวหลักสูตร
อา
e-learning อยู่ในนั้นื
อ ม ครับ ก็จริง
ค่ะ
ๆ แล้วพิมพ์ search หาในกูเกิลง่าย ๆ เลยนะครับ ใน Search Engine ทั้งหลายเนี่ยเขียนว่ากรมการท่องเที่ยว
ได้
เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้ว เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยวมันจะคือ ดี โอ ที ล่ะนะครับ ส่วนจะ
ค่ะ
เข้าไป เข้าไปข้างในอีก เดี๋ยวดูเรื่องการอบรมเนี่ย เดี๋ยวจะไปถึง ท ตัว Academy ได้เอง ผมเชื่อว่าอย่างงั้น
ค่ะมีมีอยู่ในหน้าเว็บไซต์ค่ะ
นะครับ มีอยู่ในหน้าแรกแรกเลยอา
ใช่
ครับ ครับผม อา จริง ๆ จริง ๆ เนี่ยพอเรื่องต่าง ต่าง ๆ เหล่าเนี้ย ผมเห็นแหละว่าจริง ๆ มันสร้างความตื่นตัวให้กับบุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ผมเคยนะ นะครับ ในกรณีที่ เอ่อ ไป ไปพูดคุยกับ อ่า เพื่อน ๆ หรือว่าคนที่รู้จักที่ทำงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ย เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย องค์ความรู้ด้านการให้บริการเนี่ยมัน มันมีมากมายหลากหลาย เขาก็อยากที่จะหาคอร์สในการที่จะจัดอบรมในลักษณะเนี้ยให้บุคลากรในองค์กรของเขา ใน resort เขา ในโรงแรมเขาเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาร่ำเรียน อย่างเงี้ยนะครับ ในโอกาสหน้ามันจะมีการขยะ
ค่ะ
ขยายเพิ่มเติมไปด้วยไหมครับ คุณวิชนีครับ
เราเราพยายามปีหน้าเราก็มีโครงการนี้อีกต่อเนื่องอะนะคะเป็นโครงการต่อเนื่องเพราะว่าอ่าเราเราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ
อืมครับ อืมครับ
ในส่วนของปีปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราก็มีแผนที่จะดำเนินการต่อนะคะโดยการจัดการอบรมในรูปแบบออนไซต์นะคะทั้งจำนวนหกครั้งนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อ่ามีออนไลน์คู่กันด้วยหรือที่เดี๋ยวนี้เราเรียกไฮบริดใช่ไหมคะ
อืม อา ครับ ๆ
อ่า คู่กันไป ออนไซต์ด้วย หรือท่านไม่สะดวกท่านอาจจะเข้ามาทาง อ่า ระบบออนไลน์ของเราได้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับคราวนี้หลาย
ค่ะ
ๆ คนอยากแล้ว เมื่อ เมื่อกี้ทางคุณวิชนีบอกแล้วว่า พออบรมออนไลน์หรือเข้ามา อ่า เรียนในคอร์สออนไลน์ของทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ย พวกเขาเหล่านี้จะมีอะไรเป็นหลักประกันว่า เฮ้ย พอฉันอบรมตามคอร์สแล้วจะได้ประกาศนียบัตรไหม ได้ ดิโพลมา ยังไงไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณวิชนีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อบรมเสร็จนะคะ ก็จะมีประกาศนียบัตรนะคะว่าท่านผ่านการอบรม
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรากำลังที่จะทำงานต่อว่าประกาศได้ประกาศนียบัตรแล้วไปติดข้างบ้านไว้เฉยๆไม่ได้อะไรเลย จะอบรมทำไมล่ะใช่ไหมคะ
<chuckles> เออครับ
อ่าวันนี้ วันนี้คุณตะวันทราบเราอบรมกันเสร็จแล้วก็อยากที่จะใช้ประโยชน์จากตัวประกาศนีย
ๆมันต้องมีอา
อ่าใช่
ครับ
ตอนนี้เรา เราสะสมตัวประกาศนียบัตรอันนี้อ่าสะสมชั่วโมงไว้ก่อนนะคะใน
ครับ อื
ในเบื้องต้น เพราะสมรรถนะตัวนี้เป็นสมรรถนะอันเดียวกับของอาเซียนนะคะเรากำลังทำระบบว่า
มครับ อืม ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมตัวประกาศนียบัตรนับเป็นเครดิตให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใน
ครับผม ครับ
อยู่ในช่วงของการ เขาเรียกนะคะ work out ตัวนี้อยู่
อื
<laughs> กำลังดำเนินการอยู่
ม
คือเรียนแล้วไม่เสียเปล่าค่ะ
ผม อา ครับ ผมเชื่อว่าจริง
เรียน
ๆ แล้วพอมีเนี่ยตัวมาตรฐานการรับรอง อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัวสถานประกอบการเองนะครับ หรือตัวธุรกิจท่องเที่ยวประเภทต่าง ๆ เองนะครับ มีเครื่องหมายมาตรฐานตึ้ม เหมือนปะพะยี่ห้อเข้าไปแล้ว โอ้โฮ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ ผู้ไปใช้บริการหรือนักท่องเที่ยวแน่นอนนะครับ
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้
ตัว
ครับ เชิญครับ เชิญครับ
อ่ะค่ะ คือ คือหมายถึงว่าตัวผู้เข้าอบรมเองอะค่ะ อาจจะเป็นบางท่านอาจจะเป็นน้องๆ ซึ่งเพิ่งจบการศึกษา
อื
นะคะ
ม
อ่า ท่านก็อาจจะมายกระดับตัวเอง หรือว่าบางท่านทำงานอยู่นานนะคะ
ครับครับ
สถานประกอบการก็อาจจะถามหาตัว ตัวประกาศนียบัตรเหล่านี้ท่านก็เข้ามาอบรมได้ค่ะ
อืม ครับ ๆ ผมเชื่อว่าเนี่ยหลาย ๆ คนอยากที่จะเหมือนกับพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ แหละนะครับ อย่างที่คุณวิชนีบอกว่า
ค่ะ
อ้าว เบื้องต้นเราปูมาตรฐาน พื้นฐานให้มันเท่ากันก่อน เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมี Advance Advance ขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยนะฮะ ครับ กรณีอย่างนี้นะฮะ ทางกรมการท่องเที่ยวเองคาดหวังผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้มีการอบรมทั้งปูพื้นฐาน หรือในอนาคตมันจะมีการอบรมใน เอ่อ เลเวลอื่น ๆ มากขึ้นไป เราวาง เขาเรียกว่า หรือวางเป้าหมายไว้ยังไงครับ คุณวิชนีครับ
ค่ะ ความ ความคาดหวังของเราวันนี้เรา เราหวังว่าหลายๆท่านนะคะ ก็จะได้เข้ามามีส่วนในการยกระดับ
อืม
ศักยภาพตัวเองนะคะลอง
ครับผม
ลองเข้า อ่า ในเรื่องของการเสริมสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ
อืม ครับ
มีการแลกเปลี่ยนในขณะเดียวกันการมาอบรมเนี่ย เรามองเห็นถึงการสร้างเครือข่ายการทำงานด้วยนะคะ
ครับ
อ่า เรามาเจอกัน เรามา มาพบปะกันเนี่ย อ่า ก็เป็นโอกาสนะคะ ในเรื่องของการได้มาปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนืนะคะ
อ มครับ
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สถานประกอบการแต่ละที่ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองได้พบประสบการณ์ที่ตัวเองมี
ครับครับ
นะคะ ทีนี้ในเรื่องของแผนการดำเนินการในอนาคตนะคะ เราก็มองว่าเราจะขยายในส่วนของ อ่า วันนี้เราทำเรื่องสาขาที่พักเน้นเรื่องโรงแรมเป็นหลัก
อืม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำไปในส่วนของสาขาอื่นๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า อย่างท่านรองบอกว่าท่านรองมี ห้าสิบหก มาตรฐาน ใช่ไหมคะที่อ่า
อืมครับ
ที่บอกว่าเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานด้านการท่องเที่ยวทีนี้คนที่อยู่ในนั้น
ครับ
เราก็อาจจะต้องไปเติมองค์ความรู้ให้กับคนที่อยู่ใน ในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ครับครับ
วันนี้เราเติมในที่พักและ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราอาจจะต้องไปเติมบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
อืม ครับครับ
อ่า บริษัทนำเที่ยว อ่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
อืม ครับ ได้มีการสะท้อนให้กับทางกรมการท่องเที่ยวได้รับทราบไหมครับว่า พอหลังจากที่เราได้มีการวางทั้งมาตรฐานการท่องเที่ยว มีการพัฒนาบุคลากรในองคาพยพต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับ อ่า ธุรกิจการท่องเที่ยวต่าง ๆ เหล่าเนี้ยนะครับ ผลตอบรับของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ เขามีความพึงพอใจอะไรอย่างไรบ้างอะคุณวิชนีครับ
อ่า ในส่วนของผลตอบรับวันนี้เรายังไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มีการประเมินเป็นอย่างเป็นระบบที่จริงจังอะนะคะ
อื
เพียงแต่ว่าวันนี้เรา
ม
เรา เราเห็นชัดว่าในสถานประกอบการที่ ที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานด้าน ด้านการท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ย เห็นได้ชัดว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวในการเข้าใช้บริการนะคะ
อื
อ่า มีมากขึ้น
ม อืม
แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย นักท่องเที่ยวชาว ชาวยุโรปเนี่ย
ครับ
อ่า การมองหาเครื่องหมายหรือ trust mark เนี่ย
อืม ๆ ๆๆ
มีมากขึ้น ถูกไหมคะ
ครับยิใช่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ๆ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการ การ การผลจากสิ่งที่กรมการท่องเที่ยวทำอะค่ะ ก็เป็นการยืนยันหรือเป็นการการันตีถึงการให้บริการของ ของสถานประกอบการนั้นๆน่ะนะคะ
ครับผมนะผมเชื่อว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
อย่างกรณีนักท่องเที่ยว อะ เป็น ถ้ามองถึงชาวไทยก่อนแล้วกัน นักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ
ดูดาวแล้ว อา สถานประกอบการนี้
อา
โรงแรมนี้ resort นี้ หรือธุรกิจนี้มันได้ดาวกี่ดาวนะ หลังจากที่มีคนเข้าไปใช้บริการ แล้วก็ประเมินความพึงพอใจอย่าง อ่า ใน ใน Search Engine หลาย ๆ แห่งก็จะเป็นนะครับ หรือเว็บไซต์หลาย ๆ ที่ก็จะมีการให้ดาวในลักษณะเนี้ย ลักษณะเดียวกันผมว่ากรมการท่องเที่ยวพอได้มีการผลักดันในการยกระดับพัฒนาทั้งตัวสถานประกอบการ ทั้งการให้บริการ รวมถึงบุคลากรต่าง ๆ เหล่านี้แล้ว มันจะทำให้ เอ่อ การท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับเป็น เป็นตราสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขา
ใช่
โอ้ เห็นแล้ว นี่กรมการท่องเที่ยวได้มี ได้มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าได้ทดสอบมาตรฐานแล้วล่ะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ที่คุณตะวันพูดคือ คือวันนี้คือเรา เราไม่ใช่แค่ตัวกรมการท่องเที่ยวทำงานกับผู้ประกอบการอย่างเดียวนะคะวันนี้เราเองก็อยากจะบอกทางนักท่องเที่ยวอะค่ะ
อืมครับๆ ครับ
ว่าในการที่คุณจะไปท่องเที่ยวเนี่ย อยากที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมองหาสถานประกอบการที่มีมาตรฐานที่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ
หลายๆ หลายๆแห่งเนี่ย อ่า หลายๆสถานประกอบการเนี่ย เขาเรียกว่าไงนะคะ
ครับ
ลงทุนกับการที่จะมีมาตรฐานไป ไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ อ่า แต่ว่าหลายๆท่านยังไม่เข้าใจถึงการเข้าไป เอ๊ะ ทำไมจะต้องมีมาตรฐานอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้อยากให้นักท่องเที่ยวเองอะค่ะ เวลาจะไปเที่ยวอะ ลอง ลองมองหาสถานประกอบการที่ได้มาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นน่ะนะคะ
อืม
คือหมายความว่าอย่างน้อยๆก็เป็นตัวการันตีให้กับท่าน
ครับ
ได้ส่วนหนึ่งอย่างหนึ่งว่าอ่าท่านจะได้รับการบริการที่ดี
อืม ๆ ครับ
นะคะอ่าเรื่องของความปลอดภัยนะคะสุขอนามัยที่ดีของสถานประกอบการนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ อืม ครับ ผมสะท้อนอย่างหนึ่งให้กับคุณวิชนีได้รับทราบ แล้วก็รวมถึงท่านผู้ฟังทุก ๆ ท่านด้วยนะครับว่า เวลาเราไปเจอ อ่า สมมุติรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งนะครับ มีผู้ให้บริการนะครับ รีสอร์ทนั้นอาจจะอยู่ในทำเลที่ไม่ดีนักในการท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่าง ๆ แต่กลับกลายเป็นว่า เราได้รับการบริการที่ดีจากบุคลากรที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้น
ค่ะ
มันกลายเป็นกับ กลับกลายเป็นว่าความประทับใจเนี้ยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากที่จะกลับมาใช้บริการที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำอีก อาโดยที่ไม่ได้นึกถึงเลย
ใช่ค่ะ
โอ๊ย ฉันเดินทางไกลไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวฉันก็จะถึงทะเล แต่ไม่เป็นไร เนี่ยอยู่ที่นี่ฉันอุ่นใจมากกว่า แล้วมันจะกลายเป็นว่าสร้างความประทับใจแบบในระยะยาวอะครับคุณวิชนี นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เรา
ใช่
เรา เรามองในแง่นี้ด้วยอย่างงี้ไหมครับ ผมก็แลกเปลี่ยนกันอืม
ใช่ใช่ค่ะคือคือที่คุณตะวันบอกคือคือสิ่งที่กรมพยายามทำมากๆเลยนะคะในเรื่องของ
อื ม
วันนี้คนไทยในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ครับ
การดูแลนักท่องเที่ยวด้วยความประทับใจในเรื่องของการให้บริการเราไม่ได้เราไม่ได้อยากให้นักท่องเที่ยวมาแค่ครั้งเดียว
อื
เราเราอยากให้นักท่องเที่ยวกลับมาอีกเพราะฉะนั้น
ม ครับ
ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวค่ะกองมาตรในในส่วนของของกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยวก็พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของคนที่จะเข้าไปดูแลนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อสร้างความประทับใจให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อา
ค่ะอย่างที่คุณตะวันบอกไปไกลอีกนิดแต่ดีขึ้นมาอีกหน่อยอย่างเงี้ย
ครับผม ดีคืออ๋อเราอุ่นใจอะ พักที่เนี่ยเจอบุคลากร การบริการอย่างเงี้ย อืม มันน่าที่จะพักมากกว่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับเอาละครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณวิชนีด้วยฝากกับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า บุคลากรที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนี่ยหลังๆเราก็เดี๋ยวก็จะมี อ่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วง ไฮซีซั่น แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยช่วงปลายปีเดี๋ยวก็จะมี อ่า การแข่งขันกีฬาซีเกม ผมก็นึกว่าคิดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเรามากยิ่งขึ้น จะฝากอะไรกับบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในช่วงนี้เชิญเลยครับ
ก็ฝากถึงบุคลากรด้านการท่องเที่ยวผู้ให้บริการทุกท่านนะคะวันนี้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาหาเราและการที่จะทำให้เขากลับมาอีกในเรื่องของการให้บริการการสร้างความประทับใจก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะขอความกรุณาจากจากทุกๆท่านนะคะที่จะร่วมกันช่วยกันนะคะในการสร้างความประทับใจการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวค่ะก็ขอสั้นๆแค่นี้ละค่ะขอบคุณ
อืม ครับ จริงๆแล้วเนี่ยฮะ จริงๆมัน มัน มันก็อยู่ในสิ่งที่เราได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับ ว่าคุณค่านะของผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
มันมีความสำคัญกับธุรกิจองค์รวมเลยนะครับ ไม่ว่าจะส่วนใดส่วนไหนก็ตามนะ ผมว่าในภาพองค์รวมนะ เขาก็คือส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่เหมือนกับเป็น อ่า เจ้าบ้านที่ดีดูแลเนาะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาดู ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศเรานะครับ สร้างความประทับใจกลับไปนะฮะ ครับ เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ คุณวิชนี วุฒิพงศ์ครับ ผู้เชี่ยวชาญ อ่า เฉพาะด้านแหล่งท่องเที่ยว รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยว ที่ได้มาพูดคุยกับทาง เก้าสิบหกจุดศูนย์ พูดตรงประเด็นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณวิชนีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ